สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดภูเขาทอง เรียบร้อยหลังจากคราวที่แล้วค่ะ สาธุบุญด้วยกันค่ะ ตอนนี้ยายเพ็ญก็กำลังจะ เขียนชื่อ ตัวเองแล้วก็ลูกๆครอบครัวอยู่บนแผ่นทองค่ะ บูชามาแล้วก็เขียนยากหน่อยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าปากกามันไม่มีหมึกก็เลยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก เปลี่ยนหลายอันอยู่ค่ะ และเวลาก้มลงนะคะเพื่อนๆ คือเหงื่อออกเยอะมากเลยค่ะ มันไหลเข้าตาแล้วมองยาก และแว่นตาก็ไม่ได้ใส่ แล้วแดดก็แรง นี่คือการทำบุญมันไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นเขียนแล้วปากกาไม่มีหมึกแล้วก็เขียนยาก เหงื่อไหลเข้าตาแสบค่ะ แล้วก็มองยากค่ะเพื่อนๆ แล้วแดดแรงมากเลย ลมเป่าก็มีแต่ลมร้อน แต่วันนั้น ลมนิดเดียวค่ะ แต่มันไม่เย็น <laughs> คือการทำบุญมันก็ต้องต่อสู้ค่ะเพื่อนๆ พอดูภาพดูวิดีโอแล้วก็นึกถึงสภาพ เพราะว่ายายเพ็ญน่ะ ถ่ายย้อนหลังค่ะ มันไม่ทันสถานการณ์ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆชมไปก่อน วัดภูเขาทองนี้เป็นที่ มีชื่อเสียงทุกคนก็รู้จักค่ะเพื่อนๆ ไม่ไปไม่ได้ ยายเพ็ญไปกรุงเทพทีไรถ้าไปแถวนั้น ผ่านไปแถวนั้น ยายเพ็ญจะต้อง ไปกราบพระที่นั่นค่ะ และได้เดินดูสถานที่ รอบภูเขาทองด้วยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายค่ะ ถ่ายนิดๆหน่อยๆคร่าวๆ พอรู้ว่า อยู่ที่ไหน ดูเหงื่อสิคะเพื่อนๆ เหงื่อหยดติ๊งๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็ เตรียมค่ะ
Hæ? Skal du ikke skrive på den? Jo.
ส่วนกระดิ่งนี้ซื้อ มาแล้วก็เขียนชื่อลูกสาวคนที่นอนติดเตียงให้เขา เขาจะได้หายไวๆค่ะ เสียงกระดิ่งให้กระดิ่ง ดัง ไปถึง สวรรค์ชั้นฟ้า <laughs> ให้เทพเทวดาได้ยินปกป้องคุ้มครองเขา เสร็จแล้วก็เอาไปห้อยค่ะเพื่อนๆ แดดร้อนมากดูเลยค่ะ แดดร้อนน่าดูเลย คือทำบุญ ครั้งนี้ รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ค่ะ แต่บางคนก็ใส่รองเท้า มันร้อนมาก ลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆ ขึ้นไปแป๊บเดียวก็แบบรีบๆร้อนๆค่ะ รีบทำรีบเสร็จรีบลงมา หาที่เย็นๆอาศัยค่ะ ตอนนี้ก็ถวายปัจจัยใส่บาตรใหญ่ค่ะ เขียนเสร็จแล้วไปหยอดในบาตรค่ะ แล้วก็เลยรวบรัดตัดตอนออกมาข้างล่าง ตอนนี้ก็ถึงข้างล่างแล้วขาออกค่ะ ลงมาชมเฉยๆแต่ไม่ได้ถ่าย พระพุทธรูปสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ถัดมาอีกวัดหนึ่ง แต่ยายเพ็ญไม่ได้ถ่ายป้ายวัดเอาไว้ ก็เลยจำไม่ได้ค่ะ แต่ภูเขาทองนะจำได้ดีเพราะว่าไปบ่อยค่ะ มาที่นี่ยายเพ็ญก็มานั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์เหมือนเดิมค่ะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิที่นี่เสร็จแล้วว่าต่อไปก็คือหลวงปู่โตพรหมรังสีค่ะได้เจอกันที่นั่นค่ะบ่อน้ำมนต์ของหลวงปู่โตค่ะใสแจ๋วเลยค่ะแล้วขึ้นมาท่านก็นั่งภาวนามีเสียงเพลงสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรไปด้วยค่ะในวิดีโอก็มีเสียงแทรกเข้ามาค่ะ ทั้งเสียงสวดมนต์และเสียงให้พร พร้อมกับเสียงอื่นๆอีกค่ะ ออกจากวัดหลวงปู่โตพรหมรังสีมาแล้วก็มาต่ออีกวัดหนึ่งค่ะ ที่ละนิดที่ละหน่อย สะสมเสบียงบุญค่ะนั่งไหว้พระสวดมนต์ในโบสถ์หรือนั่งสมาธิอยู่ในโบสถ์ตอนนี้ก็มีเสียงแทรกเข้ามาทั้งเสียงสวดมนต์เสียงให้พรจากเครื่องเสียงในวัดค่ะ ออกจากโบสถ์ที่นั่นก็มาเข้าโบสถ์ที่นี่เลยค่ะ และที่นี่ ก็โบสถ์ของ พระพุทธไพรีพินาศค่ะ องค์ใหญ่ท่านจะอยู่ด้านหลัง องค์เล็กจะอยู่ด้านหน้าค่ะ องค์ดั้งเดิมอยู่ด้านหลังค่ะเพื่อนๆ นั่งต่อหน้าพระพุทธไพรีพินาศที่ยายเพ็ญกราบไหว้เป็นประจำ และวันนี้และเป็นครั้งแรกที่มาไหว้ กราบไหว้บูชาท่านโดยตรงค่ะ ยายเพ็ญมีองค์สำรององค์เล็กนิดเดียวที่ได้มานานแล้วค่ะ ตอนนี้การทำบุญ9วัดไปกราบพระ9วัด นั่งสมาธิเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา บูชาแด่พระรัตนตรัยค่ะ9วัดค่ะวันนี้ได้นั่งสมาธิทุกวัดมีวัดเดียวไม่ได้นั่งเพราะว่า ไฟไม่ได้เปิดค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวยายเพ็ญจะ สาธยายต่อค่ะ วันนี้สิ้นเสร็จไปแล้ว แล้วก็กำลังจะไปหาอาหารทานค่ะยังไม่ได้ทานอาหารเลยค่ะกี่โมงแล้ว กี่โมงแล้วนี่ บ่าย 2:15ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปทานอาหารเช้า มาทานอยู่ที่มาบุญครองค่ะด้านหลังนี้ก็คือมาบุญครองค่ะ นั่งรถตุ๊กตุ๊กหัวฟูเลยค่ะวันนี้ทั้งวันค่ะเพื่อนๆตั้งแต่เช้า ตื่นตั้งแต่ตีสี่กว่าค่ะเพื่อนๆ แต่ก็เสร็จแต่วันค่ะ